ช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะในไตรมาสที่ 4 กันค่ะเราจะไปพูดคุยทิศทางกลยุทธ์ในการลงทุนส่งท้ายปีแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันนะคะกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะใกล้จะปลายปีแล้วนะคะกำลังจะก้าวเข้าสู่ปี
ครับ
2560 นะคะการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากปลายปีเก่าเข้าสู่ต้นปีใหม่ควรที่จะต้องมีการกำหนดแบบไหนอะคะ
ครับเราต้องดูว่านะครับตลาดแต่ upside เนี่ย น่าจะน้อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ downside นี่ก็สามารถที่จะเปิดโลกได้ตลอดนะครับ คราวนี้ปัจจัยที่ จะเกิดขึ้นนะฮะที่กระทบกับตลาดเรา ในจากช่วงนี้ไปจนต่อเนื่องไปถึงปีหน้านะครับ สักไตรมาสหนึ่งก็คือเรื่องของการไหลออกของ fund flow นะครับซึ่งคาดว่าจะมีการไหลออกนะฮะ ใน emerging market อันที่สองก็การขึ้นนะฮะการขึ้นของราคาน้ำมันนะฮะอันนี้เจอการขึ้นของราคาน้ำมันแน่นอนปัจจัยสำคัญที่กระทบเนี่ย เราก็ควรจะต้องปรับพอร์ตนะฮะ ในแง่ของการที่อยากคิดว่าได้นะฮะต้องคิดว่าทำยังไงให้พอร์ตเราเนี่ยไม่เกิดความเสียหายมานะฮะก็ต้องมาดูว่าหุ้นอะไรที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นของราคาน้ำมัน อันนี้เราแนะนำมาตลอดแล้วว่าหุ้นสายการบินนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะฮะก็จะเห็นราคานะครับ ของหุ้นสายการบินปีที่แล้วขึ้นมาเยอะมากปีนี้นะครับ ก็อาจจะต้องปีที่มันลงนะฮะโดยเฉพาะสายการบินของรัฐนะครับ
ค่ะ
ต้องระวังสายการบินเอกชนอาจจะเอาตัวรอดได้จากการ hedging ราคาน้ำมันที่ล่วงหน้าเลยก็ได้นะครับ แต่เชื่อว่าในระบบของรัฐนะฮะคงไม่ได้ทำนะฮะคือการบินไทยนะฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องระมัดระวังนะครับ ดูความเสี่ยงไปอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องนะครับจากการขึ้นของ ตัว commodity นะครับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ต้องดูนะครับ ต้องดูว่ามีค่า K มีค่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าราคาเหล็กขึ้นราคาโลหะขึ้นนะครับ commodity ขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นต้นทุนที่ทำให้การรับเหมางานมาที่ต้องใช้ เหล็กใช้อะไรพวกนี้นะครับจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะครับ บริษัทที่มี backlog เยอะก็ยังมีความเสี่ยงสูงนะอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้รับเหมาไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือในดูในแง่ของการดูในแง่ว่าทำยังไงให้เสียน้อยดีกว่านะครับ เราคงไม่ไปดูว่าทำยังไงเล่นหุ้นให้ได้กำไรเยอะครับ ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือการปรับพอร์ตนั่นเองนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือพยายามถือเงินสดให้มากที่สุดสถานการณ์เป็นแบบนี้คือว่าหุ้นขึ้นมากไม่ได้หรอกนะครับ แต่การลงอ่ะก็พร้อมที่จะตกใจก็พร้อมที่จะลงนะฮะ แล้วพอต้นปีไปแล้วเงินไหลออกเนี่ย โอกาสจะไหลเข้าเนี่ยนะครับก็เป็นระลอกระลอกนะฮะแต่อันที่สำคัญก็คือตลาดหุ้นขึ้นมาปีนี้ทั้งปีนะครับ ขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น จะเริ่มเห็นว่าเริ่มมีหุ้น ที่ยังยืนอยู่ได้เนี่ยก็คือกลุ่มน้ำมันนั่นแหละนะครับถ้าพูดไปก็ปตท.รสผ.สองตัวที่ยังไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรนะฮะ ปีหน้าจะขึ้นก็ผมคิดว่าก็ขึ้นก็คงได้สัก 10% นะฮะเราเห็นว่าตลาดเนี่ย มี upside ค่อนข้างแคบมากเลยนะครับ
ค่ะ
เราควรต้องดูเรื่องของ ทำยังไงไม่ให้พอร์ตเสียหายมากกว่านะที่จะไปคิดว่าจะได้จากตลาดก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากนะฮะ
ค่ะ
เราเห็นกลุ่มหนึ่งจะเห็นว่าที่รับผลกระทบจากการท่องเที่ยวนะฮะ ก็จะมีกลุ่มโรงแรมนะก็ไม่ขยับเลยนะปีที่แล้วจะขยับแล้วนะฮะปีนี้ขยับไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ภาพจะมาเริ่มค่อยๆฉายชัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง ระมัดระวังถึงแม้ว่าปีหน้าเนี่ยที่จะลงไม่เยอะนะฮะ อาจจะลงได้200จุดหรือวิ่งกลับขึ้นมาที่เก่านะแต่การขึ้นลงก็จะเป็นสลับกลุ่มขึ้นนะฮะ คิดว่ากลุ่มที่ขึ้นก็คงไม่ใช่กลุ่มที่ขึ้นมาปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องติดตามดูด้วยอาจจะเป็น selective เป็นรายตัวในถนนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยิ่งยากไปใหญ่ตลาดแบบนี้ที่เราจะต้องทำก็คือว่ารอ panic แล้วค่อยซื้อนะ
ค่ะ มีปัจจัยเสี่ยงในปี 2560 อะไรบ้างคะที่นักลงทุนต้องระวังแล้วมันน่าจะกระทบกับตลาดหุ้นของบ้านเราอะค่ะ
เพราะเงินทุนไหลออกนะฮะจากภูมิภาค emerging market นะครับสองก็คือการที่ของราคาน้ำมันนะครับไปกระทบกับ โครงสร้างการผลิตต้นทุนการผลิตของบลจ.ต่างๆอยู่ในบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องติดตามดูนะครับสองตัวนี้ต้องดูดีๆใช่
มี 2 ปัจจัยนะคะ ค่ะแล้วสถานการณ์การเมืองหรือว่าสถานการณ์การก่อการร้ายต่างประเทศนะคะมันจะเป็นปัจจัยที่น่ากังวลไหมคะในปี
มีสองปัจจัย
2560
ก็อาจจะเป็น ไม่น่านะ ไม่น่านะครับเพราะว่าก่อการร้ายมันมีทุกปีนะฮะ เป็นสิ่งที่ทั้งโลกก็บอกถ้าเกิดก็ต้องสู้กับมันนะครับไม่มีใครต้องกลัวยิ่งกลัวยิ่งทำนะฮะ
ค่ะ
เพราะปัจจัยพวกนี้เราไม่เอามาคิดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะแล้วในเชิงเทคนิคเองในปี 2560 คุณนิพนธ์มองกรอบดัชนีอยู่ที่ระดับไหนบ้างคะกรอบบนกรอบล่างมีความห่างกันประมาณเท่าไหร่คะ
คือถ้าดีสุดนะฮะดีสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 1,550 นะครับการเลยไป 1,600 เนี่ยต้องมีเรื่องอะไรที่เซอร์ไพรส์พอสมควรนะฮะ
ค่ะ
กรอบล่างเนี่ยผมยังดูแค่ 1,300 นะฮะ กรอบล่างของระหว่างปีนะครับไม่ทราบว่าช่วงไหนนะฮะ
ค่ะ
แต่ขึ้นไปไกลกว่านั้นนะผมคิดว่าในตัวของโครงสร้างเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ แล้วก็ปัจจัยแบบนี้ทั้งโลกแบบนี้เงินไหลออกแบบนี้ผมคิดว่าข้างบนน่าจะมี upside น้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ข้างล่างถ้ามีอะไรตกใจก็พร้อมที่จะลงเหมือนกันครับแต่ลงไม่เยอะนะฮะลงแบบไม่ได้เยอะมากนะครับ
ค่ะก็คือเทรนด์ในปี 60 เรายังไม่น่าเห็นหุ้นเรา all time high นะคะไม่น่าทำ new highs นะคะสำหรับ Set Index
ฝันได้นะฮะ
ค่ะ
เรามีสิทธิ์ฝันนะครับได้แต่เราต้องคิดในแง่ของพื้นฐานนะครับว่าแล้วมันจะขึ้นไปได้ยังไงตลาดเราไม่ใช่แคปเล็กๆ 2-3 ล้าน4 ล้านล้านแล้วตอนนี้มัน 14-15 ล้านล้านนะฮะการขึ้นไปโดยที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐานไป back up นะครับมันเป็นการสร้างฟองสบู่ให้ระบบเศรษฐกิจนะฮะซึ่งมันจะเกิดความเสียหายใหญ่หลวงในที่สุดนะครับ แล้วเราคิดว่าเราเรียนรู้กันมาปี 40 นะครับคนไทยเรียนรู้มาแล้วนะครับว่าการสร้างฟองสบู่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะสุดท้ายไม่มีใครได้นะครับ ซึ่งเราคิดว่าคนไทยไม่ทำแล้วนะฮะ แต่ถ้าฝรั่งจะมาซื้อให้หุ้นเราขึ้นไป อันนี้เป็นเรื่องของฝรั่งนะครับแต่เราคิดว่าคนไทยไม่ทำ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์ย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นภาพที่เห็น นะครับก็หุ้นขึ้นมานะครับก็พยายามทยอยลดน้ำหนักการลงทุนไปใครที่ลดน้ำหนักการลงทุนไปแล้วก็เตรียมไปพักผ่อนนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ขายหุ้นเลยนะครับ หุ้นตัวไหนที่ขึ้นมาเยอะๆแล้วนะครับ ก็ แบ่งขายไปถือเงินสดบ้างนะครับจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมกว่านะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราส่งท้ายสุดสัปดาห์แล้วก็มองการคาบเกี่ยวปลายปีไปสู่ต้นปีด้วยนะคะยังคงมีโอกาสในการลงทุนนะคะแต่ว่าช่วงปลายปีแบบนี้ก็อาจจะเน้นพักผ่อนมากกว่าเลือกลงทุนนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ
หลักการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์อย่าขาดทุน วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดบ่อยๆ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการลงทุน ก็คือคุณต้องพยายามอย่าให้ขาดทุน การลงทุนของบัฟเฟตต์จะเน้นการลงทุนในหุ้นระยะยาวมาก หุ้นจะขึ้นหรือเปล่าในเดือนหน้าหรือปีหน้า เขาไม่สนใจ เขาสนใจแต่ว่าในระยะยาวหุ้นที่เขาซื้อจะไม่ลดลงอย่างถาวร เนื่องจากการดำเนินงานลดลง ดังนั้นสิ่งที่เขา